สวัสดีครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณฮะสำหรับท่านใดก็ตามที่สนับสนุนช่องนี้เข้ามาเนาะโดยการสมัครสมาชิกไม่ว่าจะ 50 บาทก็ดี 100 บาทก็ดีนะฮะหรือจะเป็นนอกรอบก็ดี เอาเป็นว่าตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไปนะในท้ายๆคลิปเนี่ยผมจะลงรายชื่อผู้ที่สนับสนุนช่องนี้นะฮะจารึกเอาไว้ในทุกๆคลิปเนาะว่าคุณคือส่วนหนึ่งของการเติบโตช่องนี้ฮะอ่ะมาเริ่มกันที่รอบที่1ดีกว่าฮะกับ Dota Underlords และในรอบแรกเนี่ยเรามีลูน่านะแล้วก็สลาด้าสุดท้ายก็เป็น Shadow Demon นะฮะเอาลงไปก่อน รอบนี้ก็เจอกับผสานปีศาจนะฮะลงมาเป็น Chaos Knight เราเอาสลาด้าไปแท้งตัวเดียวนะฮะก็ได้ลดก่อแต่ลูน่าก็ตี ช้าเหลือเกิน <laughs> ตอนนี้ก็เก็บทัชไปได้ก็แหลกกับสลาด้าของเราไปโอเคฮะไม่น่าจะรอดลูน่าน่าจะตายแน่ๆฮะและ Shadow Demon ก็ skill ใส่เน็กแอซิดฮะเรียบร้อยครับฆ่าเน็กแอซิดไปได้แต่ Chaos Knight ก็ยังอยู่ฮะแพ้ไป เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นดัสเซลดีกว่านะฮะเผื่อว่าแบทไรเดอร์จะโผล่มาและไอเทมรอบนี้ฮะ ไม่มีไอเทมกลางๆเลยฮะสมัยก็ยังกลางไม่พอฮะอ่ะได้มาเป็นดาบ Claymore แล้วกันนะ อ่ะโอเคฮะ Chaos Knight มาครับและเดี๋ยวลงไปเลยฮะทำผสานอัศวินสักขั้นหนึ่งปีศาจก็2ตัวฮะ boost damage ให้กับ Chaos Knight หลังจากใช้ skill แล้วเดี๋ยวลองดึงบิสแบ็คฮะมาดองไว้ครับ ส่งฟรีกันหน่อยฮะโอ้โหกำยำเต็มไปหมดเลยวันนี้ไม่มีคนเล่นกำยำหรือนี่แต่ว่าตังเราก็ไม่มีดึงแล้วนะฮะอาจจะปล่อยผ่านไปรอบนี้เจอกับบัตซีเกอร์มีผสานไร้หัวใจฮะมีดาวเรนเจอร์ฮะห้อยท้ายอยู่ตัวหนึ่งบัตซีเกอร์ก็มาตีลูน่าฮะโอ้โห damage ของเราใส่ Claymore ให้แล้วด้วยฆ่าบัตซีเกอร์เดี๋ยวนี้เลยฮะจังหวะนี้ยังครับยังไม่มีคนไข้โอเคฮะเรียบร้อยครับลูน่าของเราปลอดภัยพักก็ตายและรอบนี้เราก็ชนะไปฮะ
I didn't make the rules. It's just the law of the jungle.
Chaos Knight ฮะมาอีกตัวหนึ่ง Warlock ก็มาปีศาจอีกสักคลิปไหมเรา <laughs> เดี๋ยวก่อนดึงมาไว้ก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเอา Chaos Knight ลงไป2ตัวนะมีอัศวินทั้งหมดเลยน่าจะช่วยให้ชนะต้นเกมได้ง่ายขึ้นนะฮะ รอบนี้ครับก็เจอกับ Knight Troll ฮะโอ้โหไม่ได้เล่นคนเดียวเลยวันนี้ฝั่งเราใส่ Chaos Knight ไป2ตัวฮะแล้วก็มีลูน่า damage น่าจะจัดกว่านะแต่ฝั่งเขาก็มีแบทไรเดอร์ฮะคอยป่วน slow ได้แล้ววิสด็อกเตอร์ฮะก็ป่วนเช่นกันฮะแล้วก็มาฮะกะโหลกของวิสด็อกเตอร์ฮะ stun กันไปเล็กน้อยโอเคฮะยังได้อยู่แล้วก็เรียบร้อยครับชนะไป แล้วแดสเซลก็ขึ้นเป็น2ดาวแบทไรเดอร์ยังไม่โผล่มาเลยฮะเดี๋ยวขึ้นแล้วกันนะตอนนี้10บาทเก็บเงินไว้ก่อนเอาดอกเบี้ยก่อนนะฮะ คือตอนแรกก็ยังไม่เห็นคนเล่นกำยำวันนี้ก็มีฮะทีมกำยำโอ้4ตัวแล้วเหรอเนี่ย1ดาวล้วนฮะแต่บิสแบ็ก2ตัวก็เจ็บมากๆเลยนะฮะและฝ่ายนี้ก็ยิงกระจายด้วยฮะโอ้โหน่าจะสู้ไม่ได้แล้วก็แจก kill ไป3 kill แน่นอนครับลูน่าก็ฆ่าไม่ได้ฮะ
They're putting up a fight.
ถ้าไอเทมมันจะออกมาแบบนี้แล้วนะสุ่มใหม่ไปฮะโอ้โห ผ้าคลุมเหอะ อัศวินของเราไม่เกิดเลยฮะมีคนเล่นเหมือนกันนะครับก็จำใจกันหน่อยอ่ะวันนี้มีกำยำ2ทีมฮะอัศวินดูเหมือนว่าจะเปลี่ยนไปทางอื่นแล้วนะฮะไม่แน่ใจว่าทีมไหนแต่ตอนนี้ผมก็ยังดึงตัวไม่ได้ฮะเดี๋ยวเก็บดอกเบี้ยกันก่อนนะ
I was born.
รอบนี้ครับเจอกับบัตรซีเกอร์ฮะน่าจะได้ไปทางนักรบนะเดี๋ยวดึงตัวมาไว้ก่อนนะครับโอ้โหไม่เจออะไรเลยส่วนทีมบัตรซีเกอร์ที่เจอในรอบนี้ฮะก็ยัง1ดาวฮะยังไม่มีตัวไหน2ดาวยังพอสู้ไหวอยู่เราใส่ Chaos Knight ไป2ตัวฮะก็สร้างเกาะ stun กันไปแล้วก็เรียบร้อยฮะบัตรซีเกอร์ต่อกันที่ทัสฮะยังไงครับเรียบร้อยไปเหมือนกันฮะแล้ว Warlock ตัวใหญ่ๆตัวนี้ก็ฮิวตัวเองขึ้นมาฮะโอเคตัวสุดท้ายแล้วไม่น่าจะแพ้ละชนะไปครับ อ้าวมาแล้วฮะ Chaos Knight 2ดาวครับ Warlock นี้ผมเก็บมาดองไว้นะฮะอาจจะได้ไปทางปีศาจหรือเปล่าต้องดูอีกทีว่าจะได้3ดาวหรือเปล่า
For Selemene.
ตอนนี้ก็เคลียร์เงินให้ครบ20แล้วนะฮะแล้วก็มาดึงตัวดองกันต่อรอบนี้เจอกับวิจิแลนฮะลูน่าก็2ดาวครับวินแลนเจอร์ก็2ดาวเขาไม่มีแทงนะเราก็เก็บลูน่าได้ง่ายหน่อยเรียบร้อยครับลูน่าตายไปฮะต่อกันที่ดาวเรนเจอร์ฮะไม่นานก็ตายและวินแลนเจอร์ตัวสุดท้ายฮะชนะไปในรอบนี้ครับ
Won't soon forget this lesson.
โอ้โห Legion มาฮะ2ตัวเลยน่าปั้นมากเลยฮะคู่กับ Chaos Knight ไปทาง Knight ด้วยก็เล่นง่ายอยู่ปีศาจก็มีแล้วคราวที่แล้วก็เล่นทีมปีศาจ Legion ไปก็สุดๆฮะอ่ะไปครับ
Sooner we win, sooner I can get out of
ลงไปก่อนฮะลองดูว่าเราจะเก็บ stack ได้ไหม
Be ready for
โอ้ยกำยำ อีกแล้วฮะวันนี้กำยำเยอะแยะจริงๆนะครับโอเคฮะถ้าเราแก้ทีมหนึ่งได้ที่เหลือก็น่าจะง่ายและรอบนี้ครับ5ตัวแล้วนะฮะลงกำยำมา4แต่1ดาวล้วนนะฮะก็เน้นจำนวนเก็บคิวไปเนาะนะครับ
God, I hate
Legion ผมฮะยังไม่ได้ duel ฮะตายไปก่อนแล้วนะ Chaos Knight ของผมก็ไม่รอดครับรอบนี้เราก็แพ้ไปฮะ
It won't happen again.
โอเคครับเข้าสู่รอบที่8ฮะเมื่อกี้นี่ไม่มีเกาะอัศวินนะก็เลยตายง่ายหน่อยแต่รอบนี้มีแล้วทั้งอัศวินทั้งโทเลยฮะเรียกได้ว่าคุ้มค่าสุดๆเดี๋ยวเราลองมาสุ่มหา Legion กันนิดนึงนะฮะยังไม่2ดาวเลยขาดอีกตัวหนึ่ง แห้งไปฮะได้ Witch Doctor มาตัวหนึ่งนะฮะ
They're putting up a fight.
แล้วในรอบนี้ครับก็เจอกับกำยำฮะผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าเล่นกันกี่ทีมนะและรอบนี้ครับก็กำยำของเขาลงมา4ตัวนะฮะแต่ก็มีสนับไฟฮะ2ดาวแล้ว Legion ของเราก็ mana เต็มฮะเปิด duel ไปเรียบร้อยครับได้มาแล้วฮะ1 stack ต่อกันที่สนับไฟ2ดาวฮะรอบนี้ชนะไปครับเขาหยิบมีดวิ่งมาน่าจะให้สนับไฟนะเมื่อกี้แต่ไวเปอร์ยังไม่มาฮะก็เลยยังพ่นไฟไม่ได้ อ่ะไอเทมรอบนี้ครับผ้าคลุมเราก็มีแล้วนะฮะ Vanguard อาจจะผ่านไปก่อนนะ เดี๋ยวหยิบ Desolator มาฮะให้ Batrider มาเป็น support นะในการลดเกราะป้องกันศัตรู แล้วเดี๋ยวยังไม่รีบลงเลเวลนะฮะ จะสุ่มหา Legion ก่อน แต่ก็ยังไม่เจอฮะอ่ะลงไปสักทีหนึ่งก็ได้เดี๋ยวดึงลูน่ากับ Witch Doctor มา
I'm ready for
ก่อนหน้านี้บอกว่ามีแต่กำยำนะรอบนี้เจอกับ Assassin แมลงแล้วครับ โดดมาด้านหลังกันเพียบแน่นอนฮะ โอ้โห Batrider ยังไม่ทันได้ support เลยฮะ จะตายแล้วครับ ส่วน Legion ของเราฮะ โจมตีอยู่กับ Viper นะ แล้วก็เรียบร้อยฮะ เก็บได้มาฮะ และ Queen ตัวสุดท้ายครับ ชนะไปในรอบนี้ครับ
Rewarded.
แล้วก็อย่างที่เคย บอกไปฮะเล่น Legion เราก็ต้องเลือก Assassin นะวันนี้อาจจะไปปีศาจนิดหน่อย
You know you want to pick me. I'm sure we can work something out.
ไม่ได้ไปทีมปีศาจนะฮะ เพราะว่า Warlock ไม่ 3 ดาว แต่เดี๋ยวเราจะลองสุ่มหา Legion ก่อนนะฮะ Batrider ก็ยังไม่สองเหมือนกัน มีแค่ Chaos Knight ตัวเดียว โอ้โหพูดปุ๊บก็มาปั๊บฮะ Chaos Knight อีก 2 ตัวบอกมีตัวเดียวก็โผล่มา 2 ตัวเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวขายลูน่าทิ้งไปฮะลูน่าผมว่าน่าจะไม่เล่นแล้วแหละ เดี๋ยวเรามาลุ้นทีมปีศาจกันดีกว่านะฮะ ถ้าเล่นปีศาจลูน่าไม่ต้องมีก็ได้ เอาละครับรอบนี้ฮะเจอกับ Bloodseeker ฮะมีสังเวยหนึ่ง Ogre Magi ก็ด้านหลัง 2 ดาวแล้วเช่นกันรู้สึกว่า Bloodseeker นี่จะเป็นตัวสังเวยนะฮะตายไปก่อนเลย แล้วก็เป็นตัว 1 ดาวด้วยเปิด duel แล้วฮะใส่ทัดฮะแล้วก็ไม่ได้ครับแพ้ไปในรอบนี้ฮะโอ้
You dare turn on one of your own.
โหไม่ไหวตัว 1 ดาวเราเยอะเกินไป
You people are useless.
อ่ะมาแล้วครับ Warlock ฮะขาดอีก 6 ตัว โอ้โห Witch Doctor ฮะมาอีก 2 ตัวรู้สึกว่า 3 ดาวนี้จะมี ability พิเศษนะอ้าว
There's a reason I'm
เรียบร้อยครับ Legion ของเรา 2 ดาวแล้ว พอแล้วฮะ ผมไม่สุ่มเยอะแล้วกันนะในวันนี้ เพราะว่าแค่ตอนนี้เรายังยืนไม่ไหวเลยฮะ damage เราก็จะไม่ค่อยมี
We won't fail this time.
มาครับรอบนี้ฮะเจอกับ Hunter Vigilant ฮะมีไร้หัวใจขั้นหนึ่งทีมของเขานี่ก็ใช้ลูน่าฮะก็ทำให้ผมนี่สุ่มไม่เจอเลย เราจะเห็นได้ว่า Legion ของเราฮะโดน Vigilant เก็บไปเลยครับไม่ได้เรื่องเลยฮะเวลาเจอกับ Vigilant สำหรับ Legion ส่วน Chaos Knight ฮะ skill บ่อยก็ตายไปเช่นกันครับ รอบนี้ก็ไม่ไหวฮะแพ้ไป
Here I need to direct with a stronger hand.
จริงๆแล้วฮะ Legion เราไม่ควรเอาไว้หน้านะ
I will rule from the shadows.
น่าจะให้ตัวอื่นมาแทงแล้ว Chaos Knight ก็เช่นกันนะฮะ มันเป็นตัว carry มากกว่าตัวแทงนะ เพราะงั้นแล้วฮะเราจะต้องรีบหาอัมบดอนไม่ก็ Omni Knight ฮะ ซึ่งก็เจอแล้วเนาะมาช่วยแทงแทน รอบนี้ครับเจอกับสปิริตฮะสปิริตของเขามีเป็น Earth Spirit 3 ดาวแล้วนะฮะ 3 ดาวนี่รู้สึกว่าจะมี ability พิเศษในการ stun ด้วยนะฮะ เวลาใช้ skill ลองดูฮะว่าจะ stun ไหมครับ ตอนนี้ฮะเขายังไม่ได้ skill แล้วก็เรียบร้อยฮะ stun พร้อมกับ Delta Slam แล้วโอ้โหแต่เราก็มีสาร Warlock อยู่ฮะก็ช่วยยืนได้อยู่และ Golem ก็ลงมาช่วยฮะ3ดาวก็ 3 ดาวก็น่าจะตายฮะโดนลุมแบบนี้ทำให้รอบนี้ฮะก็เก็บชัยชนะไปได้ฮะ Silver Edge ฮะ เอามาแก้กำยำได้นะ และปีศาจเนี่ยก็ต้องการพวกความเร็วในการโจมตีให้ Legion ก็น่าจะเหมาะฮะ แล้วครับตอนนี้ Legion มาอีกตัวหนึ่งฮะ ยังไม่รู้เลยว่าจะไปทางไหนต่อแต่เดี๋ยว
White Spire will be mine.
เอาดัสเซิลลงไปก่อนแล้วกันนะธรรมศาสตร์ healer แล้วก็อาจจะไปทาง Full Troll หรือเปล่าฮะ ขาดอีกแค่ตัวเดียวเอามันให้เต็มไปเลยนะ รอบนี้ฮะเจอกับเวท Warlock ครับ ทีมนี้ต้องบอกเลยว่า Shadow Fiend จัด skill แรงมากๆเลยแต่ Shadow Fiend ฮะ1ดาวอยู่ครับ ซึ่งก็มี Maiden ฮะ3ดาวฮะ มี ability ในการลด cooldown ด้วยอีก 20% แต่ฝั่งเขาฮะดูเหมือนจะยืนยากหน่อยนะ เพราะว่ามีโอกเกอร์ไปจ่ายมาแทงแค่ตัวเดียวฮะ ฝั่งเรามีอัศวินแล้วก็มีกันเวทนิดหน่อยฮะในตัวนะครับดันเข้าไปถึงแล้วฮะ และ Shadow Fiend ก็เรียบร้อยไปฮะโดน stun ไปยังไม่ได้ใช้ skill เข้าถึงตัว Hopken Maiden แล้วก็เลเซอร์ฮะรอบนี้ก็ชนะไปฮะ
None can withstand our power. Don't worry, my friends.
เวทก็ใหม่ทีมนี้ครับเป็นเวทสปิริตเหี้ยมโหดครับ ต้องรอดูฮะว่าจะขัดจังหวะการใช้ Delta Slam ได้หรือไม่ฮะเอมเบอร์ยัง1ดาว Earth Spirit 3ดาว ฝั่งเราตัวมากกว่าตัวหนึ่งนะฮะ ก็อาจจะได้เปรียบนิดหน่อยและเอมเบอร์สปิริตก็ใกล้จะได้ใช้ skill แล้วฮะ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครขัดจังหวะได้เลยมาแล้วฮะ Delta Slam โดนไปนิดหน่อยฮะไม่เยอะไม่เยอะครับ Golem ลงมาฮะตอนนี้ก็เรียบร้อยไปฮะ3ตัวสุดท้ายของเขา2ตัวแล้วชนะไปฮะ มาอีกตัวแล้วฮะอัศวินครับ ผมอาจจะไปอัศวินขั้น 2 ไป Full Troll นะฮะ แล้วเดี๋ยวค่อยคิดอีกทีว่าจะเอายังไงต่อ ถ้า late game ไม่ไหวเนี่ยอาจจะต้องไปทำวอยนะ เราเจอกำยำฮะ แล้วดูครับบิสเซนแบ็ก3ดาวแล้วด้วยครับหนามากๆเลย ตอนนี้ก็เริ่ม duel ฮะ ดูเหมือนว่าจะตีไม่ทันฮะตายไปครับ แจก buff ไป Chaos Knight ของเราก็ไม่ไหวฮะ damage หมดแล้วครับ damage มีแค่2ตัว เป็น damage ที่กึ่งแท้งด้วย รอบนี้ก็แพ้ไปฮะ แล้วก็มาอีกแล้วฮะ โอ้โห Legion ของเรา2ดาว2ตัวแล้วฮะ เดี๋ยวเอาโทลงไปก่อนนะ ตอนนี้ได้ Full Troll มาแล้วนะฮะ
This time we will win.
รอบนี้ก็เจอกับเวท Warlock อีกครั้งหนึ่งฮะ แล้วเดี๋ยวดึง Disruptor มาอาจจะไป Warlock ขั้น 2 ด้วย แล้วดูเหมือนว่า Shadow Fiend ของเขาฮะจะ 2 ดาวแล้วครับ แล้วก็มีย้ายตำแหน่งมาฝั่งซ้ายนี่แหละฮะ เริ่มร่าย skill แล้วฮะ โดนกันไปเต็มๆแน่นอนอ้าวยังขัดไว้ได้ โอ้โห โดนอยู่ดีไอ้ครับยังพอได้อยู่ฮะ Chaos Knight เรายังไม่ตายฮะ Legion ของเราก็ยังไม่ตายแต่ก็เกือบแล้วเหมือนกัน ถือว่าถ้า 2 ตัวนี้ตายเมื่อไหร่ฮะ ก็จะไม่มี damage เมื่อนั้นแล้วฮะ พวกโทนี่ก็ support อย่างเดียวฮะ รอบนี้ชนะไปฮะ item จะออกมาแบบนี้แล้วนะ สุ่มใหม่ฮะ โอ้โห ไปฮะ Silver Edge อันที่2แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไหวไหมนะฮะ รอบนี้เราเจอกับกำยำฮะ ลองดูฮะ Silver Edge อีกอันหนึ่งผมเอาให้ดัสเซลไปนะครับ เพราะว่า Chaos Knight นี่ใส่ผ้าคลุมอยู่ถ้าไม่ไหวฮะ เราจะเอา Silver Edge ให้กับ Chaos Knight นะฮะ ตอนนี้ก็เปิด duel ฮะ ใส่จูนไปครับ แล้วก็เรียบร้อยฮะ ได้ buff มา Chaos Knight ก็รอแลรอแลฮะ ใกล้จะตายแล้วไม่รอดครับ Legion ของเราก็เกือบตายแล้วฮะ แต่ก็ได้ผล heal ขึ้นมา Golem ก็ลงมาช่วยแล้วฮะ Legion ก็ยังรอดอยู่ แล้วก็ได้เก็บชัยชนะไปในรอบนี้ฮะ อ่ะกลับมาที่เวสสปริตอีกครั้งหนึ่งนะฮะมีเฮียมโหดตอนนี้ผมก็พยายามลงเลเวลนะเอาอัศวินอีก2ตัวลงไปช่วยแทงนะฮะและในรอบนี้ฮะเอมเบอร์ของเขา2ดาวแล้วด้วยฮะแต่ก็ไปตีชาโดว์ชแมนอยู่ตัวเดียวนะฮะใช้ skill ไปก็โดนแค่ตัวเดียวตอนนี้ก็เปิดเลเวลฮะเรียบร้อยฮะก่อนโดน Delta Slam แล้วก็ตายไปฮะสำหรับ Legion ฮะยังเหลือ Chaos Knight ที่เป็น damage อยู่อีกตัวหนึ่งฮะมันก็ไม่พอนะ Golem ก็ต้องลงมาช่วยครับและ Golem นี่ก็ได้ buff ของประสานโทด้วยฮะตีเร็วขึ้นนิดหน่อยฮะแต่ก็ยังกำจัดไม่ได้โอ้โห Storm ใช้ skill เป็น Delta Slam อีกแล้ว ตอนนี้หมดแล้วฮะ damage ของเราฮะมีแค่ Dazzle แล้วก็ Warlock นะมีตัว sup ฮะไม่มี damage ครับรอบนี้ฮะก็จะสู้ยากหน่อยๆแต่ก็ใช้ได้อยู่ฮะถ้า Earth อยู่แค่ตัวเดียวแบบนี้เรียบร้อยฮะ Warlock kill ชนะไปในรอบนี้ฮะอย่างที่บอกฮะทีมผมตอนนี้ damage ก็ไม่พอแทงก็ไม่หนามีแต่ sup บานเบอะเลยต้องรีบเร่งเอาอัศวินไปขั้น2นะฮะก็จะช่วยให้ยืนได้นานขึ้นนะอ่ะอับบาดอนมาฮะอีกตัวหนึ่งแต่ก็ยังลงไปไม่ได้ฮะตอนนี้ยัง1ดาวกันเต็มไปหมดเลยขนาดแบทไรเดอร์ฮะยัง1ดาวอยู่เลยครับคือปั้นไม่ขึ้นเลยวันนี้
This is our moment of glory.
รอบนี้ฮะเจอกับ Assassin มาแหละเป็น full Assassin แล้วนะฮะลงมา6และดูเหมือนว่าจะไปวอยด้วยหรือเปล่าแล้วฝั่งเราไม่มี stun ฮะหยุด Assassin ก็จะยากหน่อยๆทำได้แค่เพียงโยนกระโหลกของ Witch Doctor ฮะช่วย stun ได้ตอนนี้ก็ duel ชนะไปฮะแต่ Slark เขาก็2ดาวด้วยนะฮะมี Madness ด้วยโอ้โหกำจัดยากเลยแบบนี้ฮะรอบนี้แพ้ไปครับ รอบที่ 20 ฮะอาบาดอนไป 2 ดาวแล้วฮะเดี๋ยวเอาลงไปเลยนะโอเคฮะตอนนี้ก็จะยืนได้หนาขึ้นอีกนิดหนึ่งแต่อัศวินเราก็ยังไม่ส่องนะฮะไป full Troll ก่อนแล้วกันให้ Chaos Knight กับ Legion ที่เป็น damage ฮะตีเร็วๆหน่อย อ้าวมาแล้วฮะ damage ตัวหนึ่งครับ Troll Warlord ฮะไปเลยครับแบบนี้ และ Tidehunter ก็มานะฮะผมอาจจะเอาอัศวินขั้น 2 แล้วลงเป็น Tidehunter อีกตัวหนึ่งมา stun Warlock ขั้น 2 คงไม่เล่นนะรอบนี้ก็เจอกับกำยำ Warlock ฮะมี Snapfire 2ตัว Shadow Fiend ก็มา Snapfire พ่นไฟดีน่าจะโดนไปเต็มๆฮะเนี่ยฮะโอ้โหโดนไปทะเลเพลิงเลยไหนจะโดน skill ของ Shadow Fiend อีกนะฮะแต่ตอนนี้ยังไม่ไล่แล้วก็มาแล้วครับหายไปเยอะเหมือนกัน Disruptor ก็วางพื้นใบมาฮะแนวหน้าเราไม่รอดแล้วครับ Golem ลงมาช่วยฮะตี Shadow Fiend น่าจะตายนะฮะจังหวะนี้แต่ด้านหลังของเราอเนซิสก็น่าจะตายไปเช่นกันนะฮะเรียบร้อยครับโดนจักหมุนแพ้ไปฮะ เหลือจักคนเดียว <laughs> เหลือนิดเดียวด้วย Golem ของเราแบบโคตรถึกเลยอะได้ Warlock ช่วยฮิว บ้าไปแล้ว Silver Edge 3อันบ้าไปแล้วไม่ต้องเล่นละฮะวงวอยผมว่า Silver Edge 3อันเนี่ยแหละเล่นไปเลย
I knew I shouldn't
โอเคครับรอบนี้ฮะเจอกับ Hunter ไร้หัวใจฮะมี Vigilant แล้วก็เหี้ยมโหดครับไร้หัวใจแค่ขั้นหนึ่งนะฮะแต่มีเมดูซ่ามาแล้วฮะ Vigilant ก็ไม่ได้มา full นะฮะก็ขึ้นอยู่กับว่าแนวหน้าของเราฮะจะยืนได้นานแค่ไหนฮะตอนนี้ duel แล้วฮะก็เรียบร้อยไปฮะได้มา2ตัวเบเบดแปลงร่างแล้วฮะแต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ไหวนะสำหรับฝั่งเขาฮะตัวยืนไม่ค่อยจะมีตอนนี้ก็ดันไปต่อที่สาวๆฮะเรียบร้อยไปครับรอบนี้ชนะไป รอบนี้ฮะเจอกับกำยำมังกรฮะก็ผมเอา Necro ลงไปแทน Warlock แล้วนะฮะ Warlock คงไม่ไปขั้น 2 แล้วกำยำทีมนี้ฮะค่อนข้างหนามากเลยฮะมี Witchblack 3 ดาว และดู Disruptor วางพื้นฮะโดนกันแบบทุกคนอ่ะแต่ Legion ฮะก็ duel ชนะมาได้ฮะและต่อกันที่ Beastmaster ครับเรียบร้อยฮะเดี๋ยวไหนตอนนี้เราตาย ไปแล้วนะฮะก็จะสู้
They may look strong, by the time they bleed out, just like anyone else.
ยากหน่อยๆเหลือแค่ Legion กับ Troll Warlord ที่อยู่ด้านหลังสุด และ Golem ที่ลงมาช่วยฮะก็ตี Hopken ตายไปฮะต่อกันที่ Disruptor ของเขาฮะเหลือแค่ Snuff ไป2ตัวกับ Disruptor แค่นี้ฮะผมว่าน่าจะชนะไปในรอบนี้ฮะเพราะว่าตัวเราเหลือเยอะกว่านะ รอบที่ 23 ฮะ เดี๋ยวผมจะไปเลเวลไป 9 เลยแล้วกันนะฮะเอาผสานมนุษย์กับอัศวินขั้น
Everything is going according to plan.
2 แล้วตัวสุดท้ายฮะ ก็ Tidehunter ฮะ stun มันต้องมี รอบนี้ฮะเจอกับเวทสปิริตฮะมีเหี้ยมโหดครับ Storm 2 ตัวฮะแล้วก็เป็น 2 ดาวทั้ง 2 ตัวฮะ Ember ของเขาก็ 3 ดาวแล้วด้วยฮะใส่ Battle Fury มาฮะก็ตีกระจาย damage ค่อนข้างแรงเลย แล้วก็ Delta Slam ฮะโอ้โหโดนไปเต็มๆแต่ด้วยความที่ตัวเรามากกว่าถึง 3 ตัวนะฮะผมว่ารอบนี้เราก็ได้เปรียบอยู่ แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันฮะ
Your magic means nothing.
Delta Slam รอบนี้ก็โดนไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันเลย และนี่ก็อาจจะเป็นการ Delta Slam รอบสุดท้ายของเขานะครับเพราะว่าเนี่ยฮะ Storm ตายไป 1 ตายไป 2 Earth Spirit ตัวสุดท้ายฮะ2แต้มสุดท้ายกลายเป็นของเราฮะชนะไปในรอบนี้ครับนั่นก็เท่ากับว่าตอนนี้ก็จะเหลือ 4 ทีมสุดท้ายแล้วฮะและอันดับ 1 ก็เป็นทีมกำยำแบบ full นะมีมังกรนะฮะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะไหวหรือไม่นะ41 3 อัน และก็ไม่ได้ทำไว้ด้วย รอบนี้ฮะเจอกับเวทมนุษย์ฮะมีธาตุพื้นฐานครับก็มี Shadow Fiend เหมือนเดิมฮะอยู่ด้านในสุดนู่นเลยนะฮะผมไม่มีเครื่องเกตนะแต่เกราะอัศวินฮะมันก็กันเวทได้นิดหน่อยนะฮะไม่รู้ว่าจะไหวหรือไม่นะและเขามี
You're our power, humans.
Enigma ด้วยฮะตอนนี้ก็อยู่ในวงของ Enigma ฮะโอ้โห slow กันไปเต็มเลย
Thought it restore rewards itself.
รอบนี้ฮะไม่ไหวครับแต่ก็ต้องมาลุ้น Golem ฮะ Golem ของเราเก็บไปหนึ่งฮะ Hopken อีกตัวหนึ่งน่าจะได้อยู่เหมือน กันนะฮะเนี่ยและ
Don't forget to deal with the icons.
Storm ตัวสุดท้ายกับเลือดอันน้อยนิดเรียบร้อยฮะชนะไป ไอเทมมีเป็น Refresher ฮะน่าหยิบให้ Tidehunter เหมือนกัน แล้วก็ Moon Shard ก็ดี แต่เดี๋ยวเราจะเน้นทำจังหวะแล้วกันนะฮะ ให้ Tidehunter ฮะ มีการรี cooldown ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ลง Tidehunter ฮะ เดี๋ยวเอาให้นี่ไปก่อนฮะ Witch Doctor แล้วเดี๋ยวเราต้องรีบลงเลเวลฮะ ไปเลเวลที่ 10 นะฮะ เพื่อจะลง Tidehunter Assassin ฮะ มีวอยแล้วด้วยตอนนี้ Slark ก็มีแมทเจ็ดฮะเขาแก้ทีมหนึ่งก็แก้ได้แทบทั้งหมดเลยฮะ แต่อาจจะขาด Tidehunter นะ ตัว stun ฮะ แต่เขาก็มีวอยฮะ มาจับไว้ อย่างครับยังไหวอยู่ฮะ ตอนนี้ duel ไป โอ้โห ติดหนามของนิก Assassin ฮะ ตายไปเองโดนสะท้อน damage แบบ 100%ฮะ และ damage ของเราก็หมดแล้วฮะ แพ้ไปในรอบนี้ฮะ ตอนนี้เหลือ 3 ทีมสุดท้ายนะฮะ เป็นทีม Assassin กับ full กำยำ Chaos Knight มาอีกตัวนะฮะ มีโอกาส 3 ดาวไหมเนี่ย ผมอยากเร่งไป 10 เหลือเกินนะฮะ แต่ Chaos Knight ก็ damage ดีอยู่นะ อ่ะ ดึงมาไว้ก่อนฮะ เผื่อว่า 3 ดาวก็จะพลิกเกมได้ และ Chaos Knight 3 ดาวฮะ ก็จะทำให้เกราะอัศวินเนี่ย ต่อให้ยืนห่างกันแค่ไหนฮะ ก็ยังมีเกราะอยู่ ไม่ต้องยืนติดกันก็ได้นะฮะ นี่คือความพิเศษของ Chaos Knight 3 ดาวที่เล่น Knight นะ
We won't lose.
และดวงก็ดีดีฮะ เจอกับ Assassin Void เหมือนเดิมฮะ เมื่อกี้แพ้ไปเพราะว่า duel ใส่ Nyx Assassin ฮะ ตอนนี้ต้องดูฮะว่า duel ใส่ไม่โดนหนามฮะ รอดไป แล้วก็เก็บไปได้ถึง 2 ตัวฮะ ต่อด้วยจุนและ Nyx Assassin ก็ไม่มี skill แล้วครับ เรียบร้อยฮะ 2 ตัวสุดท้ายของเขาก็กลายเป็นของเราฮะ แต่ก็ยังกำจัดไม่ได้นะ 17 แต้มฮะ ค่อนข้างเยอะเลย นะฮะ damage หลักของผมมันอยู่ที่การ duel ฮะ ถ้า duel ไม่โดนขัดเราก็จะมีโอกาสชนะสูงนะ คือครับรอบนี้ฮะเจอกับกำยำมังกรฮะไหวหรือเปล่าฮะ11 3อันมาดูกัน แล้ว Beastmaster เขาก็ 3 ดาวแล้วด้วยฮะโอ้โหลงมา 8 ตัวฝั่งผม 9 ตัวฮะห่างกันนิดหน่อย Legion ของเราก็แทงอยู่นะฮะแล้วก็ duel แล้วครับตีไม่เข้าเลยเลือดเขาเยอะมากจริงๆฮะแล้วก็เรียบร้อยครับแอคสับหัวโอ้โหไม่ไหวฮะเหลือบานเบอร์เลยครับ Golem ก็ลงมาช่วยฮะแต่ดูเหมือนว่าจะช่วยอะไรได้ไม่มากฮะกลายเป็นหมูซะอย่างนั้นแพ้ไปฮะ
I will turn defeat into victory.
The age of inessive
ครับตอนนี้เลเวล 10 แล้วนะฮะ เอา Tidehunter ลง
has a nice ring to it, doesn't it?
ไปได้แล้วเอามา stun ฮะ แล้วให้แนวหลังตีฟรี Batrider ก็เพิ่งจะ 2 ดาว Necro ก็มาฮะ เดี๋ยวมาสุ่มกันต่อฮะ ตอนนี้ต้องหวังพึ่ง Troll Warlord ฮะ ที่เป็นแนวหลังตีฟรี ต้องพยายาม stun แล้วก็ยื้อให้ได้มากที่สุดนะครับ โอเคฮะ ไม่เจออะไรเลย โอ้โห มาอีกฮะ Troll Warlord แล้วก็ Chaos Knight อีกตัวหนึ่งนะครับ โอเคฮะ Necro 2 ดาวแล้วฮะ ตอนนี้ 10 แต้มสุดท้ายแพ้ก็น่าจะจบอะรอบนี้ก็เจอกับ Assassin Void Legion ก็มีลุ้นจะขึ้น 3 ดาวเหมือนกันนะ 3 ดาวก็เก่งมากเลย และในรอบนี้ก็ต้องหวังพึ่ง Legion ฮะ และ Nyx Assassin ไม่ได้อยู่ใกล้ๆแบบนี้ฮะ น่าจะปลอดภัยฮะ เปิด Chrono มาไม่มีผลอะไรมากมายครับ ตอนนี้ stun ไป Slark ก็อยู่ใกล้ๆฮะ ตี Slark ตายเรียบร้อยฮะ duel ชนะไปครับ ไปกันต่อที่ Templar Assassin และ Queen of Pain ฮะ Queen of Pain 3 ดาวนะครับ โอ้โห รอบนี้ชนะไปได้ฮะ แต่เราตีอยู่กับทีมที่เป็นร่างโคลนนะฮะ แล้วก็ดูเหมือนว่าทีมเขาก็จะแพ้กำยำด้วยนะ โอเคฮะ ตอนนี้ก็เหลือแค่กำยำกับทีมของเรานะฮะ มีเป็น Kaden's Blade ฮะ แล้วก็หน้ากากดูดเลือด ดูดเลือดคงไม่สำคัญตอนนี้แล้วฮะ ผมว่าเอา Kaden's Blade เนี่ยให้ Troll Warlord ไปดีกว่า ตีฟรีด้านหลัง ในคลิปนี้เราจะไม่แก้ทางด้วยการใช้ผสานนะฮะ แต่จะแก้ด้วยไอเทมเนี่ยแหละ Silver Edge 3อันกับ Kaden's Blade สู้กับกำยำแบบ full แล้วก็มีมังกรฮะ ดูซิว่าจะไหวไม่ไหวฮะ โอ้โห3ดาวแล้วฮะ Chaos Knight แล้ว Tidehunter ก็มาฮะ แต่ไม่มีอะไรขายเลย เอาฮะผมว่าผมจะเสี่ยงดู ผมมั่นใจว่าไหวนะ Troll Warlord ต้องไหวฮะ มี Kaden's Blade แล้ว ส่วน Silver Edge ฮะมันเอามาลดเลือดไม่ได้นะ เวลาเจอกำยำก็ปิดไอเทมได้ แต่เขาลงมา 2 ตัวนะฮะ Snapfire ก็ 2 ตัวนะครับ แล้วเดี๋ยวดู ability ของ Chaos Knight 3ดาวฮะจะเห็นว่าเกาะของ Batrider ฮะยังสร้างได้อยู่ แม้เพื่อนจะไม่ได้อยู่ใกล้ๆนะ และตอนนี้ฮะแนวหน้าของเราดีแท้งหนักๆเลย Troll Warlord ก็ตีฟรีฮะผมว่าน่าจะพอได้อยู่ถ้าแนวหน้าไม่ตายก่อนนะ หวังพึ่ง Legion ไม่ได้แล้วฮะตอนนี้ก็ต้องหวังพึ่ง Troll Warlord อย่างเดียวฮะ และ Chaos Knight 3ดาวฮะก็ดีขึ้นมาเยอะเลย ยืนได้นานขึ้นอีกเยอะเลย Golem ก็ลงมาฮะ Troll Warlord ของเราก็ยังไม่ตายนะฮะโจมตีแบบฟรีๆตัว damage ของเขาก็น่าจะหมดแล้วฮะตอนนี้เหลือแค่ Snapfire กับ Disruptor ฮะฝั่งเรายังเหลือ Troll Warlord อยู่ฮะแต่ก็ใกล้จะตายแล้วเช่นกันนะฮะต้องพยายามอย่าให้ Troll Warlord ตายฮะเนี่ยฮะฮิวมาแล้วครับแล้วบอกเลยว่า cooldown ของ Necro ฮะค่อนข้างเร็วฮะผมว่าอาจจะมีโอกาสชนะอยู่ในรอบนี้นะเรียบร้อยครับ Snapfire ตัวสุดท้ายฮะรอบนี้ครับชนะไปฮะ ค่อนข้างมั่นใจครับว่าน่าจะชนะนะเพราะว่าทีมของเขาเนี่ยไม่มีตัวมาล้วง Troll Warlord ฮะและ Troll Warlord เป็นตัวที่โจมตีฟรีด้านหลังสบายๆเลยอ่ะมาดูฮะว่า 80 แต้มกับ 10 แต้มใครจะชนะไปนะฮะ รอบนี้ดูเหมือนว่าจะมีการย้ายตำแหน่งนิดหน่อยนะฮะมาทางซ้ายมากขึ้นนะแต่ Tidehunter เราก็ยัง stun 2รอบได้ฮะแล้ว Viper เขาก็ไม่ได้โดดมาล้วงด้วยฮะดูเหมือนว่าจะสบายๆเลยสำหรับ Troll Warlord ฝ่ายของ Snapfire ก็มาแล้วมาแป๊บเดียวครับแล้วก็หายไปแล้วก็มาอีกระลอกหนึ่ง Legion ของเราใกล้จะตายแล้วก็ได้ผลฮิวขึ้นมาฮะแล้วก็ดันยาวไปฮะ Golem ก็ลงมาช่วยฮะ Troll Warlord ก็ยังรอดอยู่เอา Kaden's Blade ให้กับ Troll Warlord ที่คุ้มค่ามากๆฮะมีสารโทตีเร็วฮะแล้วก็เรียบร้อยฮะแอคตายไปเหลือแอคอีกตัวหนึ่งฮะและฝั่งเราอีกบานเบอร์เลยครับรอบนี้ชนะไปฮะ ลดไปอีก25แต้มฮะเยอะเลยเยอะเลย นี่ Troll Warlord แค่1ดาวนะฮะเดี๋ยวสุ่มหาให้มัน2ดาวหน่อยเพิ่มความมั่นใจอ่ะและโอมิไนฮะก็เพิ่งจะ2ดาว มาต่อครับสำหรับตำแหน่งฮะก็เปลี่ยนไปจากเดิมนิดหน่อย Viper ก็ไม่ได้โดดมาเหมือนเดิมและ Troll Warlord ของเราก็จะฟรีเหมือนเดิมฮะไม่มีใครมาโจมตีและดูเหมือนว่า Tidehunter จะ stun เร็วไปหน่อยนะ Snapfire เพิ่งจะพ่นไฟนะฮะถ้าไป stun ตอนที่ Snapfire กำลังพ่นไฟฮะจะหยุดการโจมตีได้แล้วก็เหมือนเดิมฮะดูเหมือนว่าฝั่งเขานี่ก็จะเป็นแต่กำยำนะฝั่งเรามีอัศวินฮะแล้วก็ไม่มีการแก้ทางอะไรเลยนะสำหรับฝั่งเขาฮะฝั่งเราแก้ทางมีทั้งไอเทมมีทั้ง Kaden's Blade นะฮะก็ได้เปรียบเห็นๆเลยแล้วก็ทำให้ชนะไปในรอบนี้ฮะ จริงๆเล่นกำยำแบบ full แบบนี้มันก็ค่อนข้างดีนะเลือดเยอะดีแต่ก็มีแต่เลือดนะฮะวิธีการแก้ทางก็ง่ายๆแค่นี้เองและทีมของเขานี่ก็ไม่มีตัวขัดจังหวะไม่มีตัว stun ไม่มีอะไรเลยนะฮะมีแต่เลือดอย่างดีก็ Disruptor ฮะมาช่วยใบ้แต่ก็ทำอะไรได้ไม่มากนะ Snapfire 2ตัวฮะดูฮะไม่มีตัว stun เลยนะแนวหน้าของเราก็ตีฟรีไปฮะ Legion Commander ก็ duel ชนะไปครับซึ่งส่วนตัวฮะไม่ว่าทีมไหนๆนะผมคิดว่ามันควรจะมีตัวทำจังหวะตัว crowd control slow stun อะไรอย่างเงี้ยก็มาลองดูฮะว่าฝั่งเขาจะชนะได้หรือเปล่าฮะแค่10แต้ม ก็ฝากไว้ฮะสำหรับคนที่เข้ามาดูแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองแพ้บ่อยๆนะฮะก็ลองปรับเปลี่ยนดูหาตัว crowd control ฮะอย่างตัว stun อย่างตัวทำจังหวะอะไรเงี้ยแล้วก็หาไอเทมแก้ทางทีมที่เราเจอนะฮะอย่างเช่น Tidehunter ตรงเนี้ยฮะผมลงมาไม่ได้ประสานกับอะไรเลยนะเอามา stun ล้วนๆเลย ซึ่งมันก็มีผลกับเกมค่อนข้างมากฮะทำให้ตัว damage ด้านหลังอย่าง Troll Warlord ฮะโจมตีได้แบบฟรีๆเลยฮะไม่มีใครมาสนใจเลยแล้วเนี่ยฮะต่อให้เลือดเยอะแค่ไหนฮะมันก็มีแต่เลือดถูกไหมฮะรอบนี้ฮะเราก็ชนะไปครับ ดูฮะเขาแพ้แต่ละทีดี20 20 บวกทั้งนั้นเลยนะฮะไม่ได้สูสีเลย จริงๆแล้วนะฮะก็น่าจะเริ่มปรับเปลี่ยนทีมได้แล้วนะฮะหา Faceless Void มาก็ได้สักตัวหนึ่งฮะมาหยุด Troll Warlord หรือ Tidehunter ก็ได้ฮะหรือไม่ก็ทำประสาน Hunter ให้ Beastmaster ตีเร็ว อันนี้ก็แล้วแต่เขานะอ่ะไอเทมรอบนี้ฮะ crowd control อีกสักชิ้นหนึ่งเป็นเกราะชีว่าฮะเดี๋ยวเอาไปวางด้านหน้าเลย แล้วจริงๆฮะก็สามารถวางแยกกันอย่างนี้ได้นะระหว่างอาบาดอนกับ Omni Knight ฮะเพราะว่ายังไงก็ได้เกราะแต่ Tidehunter ฮะควรจะอยู่ริมนอกสุดเพราะว่าจะโดน damage หนักสุด และก็เรียบร้อยฮะ Troll Warlord 2ดาว ที่ให้ Tidehunter ฮะอยู่ริมนอกสุดเพราะว่าโดน damage หนักสุดแล้วก็โดน damage หนักสุดมันทำให้ใช้ skill ได้ค่อนข้างเร็วนะฮะนี่คือประเด็นในการวางตัว Tidehunter ไว้นอกสุด และดูสิฮะ Beastmaster 3ดาวครับเป็นผมนี่ผมจะหยิบเมดูซ่ามาวางและทำ Hunter สักขั้นหนึ่งแล้วนะฮะ น่าเสียดายผสาน Hunter นะเขาใส่ Juggernaut มาตั้ง 2 ตัว แล้วก็ Snapfire 2ตัว ซึ่งไม่มีผลอะไรกับ Beastmaster เลย เท่ากับ Beastmaster ก็ 3 ดาวมางั้นๆแหละ น่าเสียดายฮะจริงๆ แล้วนี่ครับเปิดมาด้วย slow แล้วก็ stun 2รอบครับมาฮะได้แค่รอบเดียวครับเพราะโดนปิดโบนัสติดตัวจาก Silver Edge ไปนะฮะก็ทำให้ Refresher ไม่ทำงาน แต่ก็ยังสบายอยู่ฮะสำหรับ Troll Warlord ที่เป็น 2 ดาวด้านหลัง ถ้าเขายังล้วงไม่ถึง Troll Warlord ฮะก็ยังได้เรื่อยๆนะแต่แอคก็มี Heart ฮะทำให้เด้งเลือดได้เรื่อยๆเหมือนกันแต่ก็เด้งไม่ทันหรอกฮะเพราะว่า Troll Warlord ครับมี Kaden's Blade นะฮะก็ทำ damage ตาม max HP ฮะยิ่งเลือดเยอะก็ยิ่งแรงไป แล้วก็เรียบร้อยครับชนะไปฮะน่าเสียดายครับ Beastmaster 3ดาวแต่ไม่มี Hunter ก็เลยไม่มี damage เท่าไหร่ฮะ
The endless glory.
นี่ก็เป็นข้อคิดเล็กๆเนาะซึ่งปกติแล้วฮะถ้าผมเห็นตัวไหน 3 ดาวผมจะไปทางนั้นนะอย่าง Beastmaster 3 ดาวฮะมันต้องมี damage แน่ๆฮะอย่างน้อยไป Hunter สักขั้นหนึ่งผมว่ามันจะช่วยได้เยอะเลย แล้วก็ใส่เมดูซ่ามาฮะช่วยหยุดได้ดีมากๆเลยนะครับจะเห็นได้ว่าทีมกำยำของผมฮะไม่เคยมีกำยำล้วนแบบนี้เลย มีแต่กำยำผสมไปทาง Hunter ไปทางนักรบ หรือไม่ก็ไปทางวอยฮะเพราะว่าการเล่นกำยำล้วนแบบนี้ฮะมันเป็นจุดอ่อนมากๆเลย มันมีแต่เลือดฮะและเจอผสานวอยเจอไอเทมแก้ก็จบแล้วครับทำอะไรไม่ได้เอาละครับวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะและก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านฮะที่ติดตามผลงานกันมาตลอดนะฮะและขอขอบคุณเป็นอย่างสูงฮะสำหรับท่านใดก็ตามนะที่กดสมัครสมาชิกสนับสนุนเข้ามานะฮะอย่างที่เคยบอกไว้นะจะขึ้นเป็นรายชื่อจารึกไว้ในทุกๆคลิปฮะและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะหากคุณชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมฮะสวัสดีครับ